การเติมพื้นผิวของวัตถุโดยใช้คำสั่ง Gradient Gradient ก็จะเป็นการเติมพื้นผิวแบบไล่ระดับสีนะครับ ก็จะมีอยู่สองสีด้วยกัน เวลาเรียกใช้งานคำสั่งเราก็สามารถเรียกจากแท็บ Ribbon ข้างบนนี้นะครับ ก็คลิกที่หัวอักษรตรงนี้เลื่อนลง แล้วก็เลือกที่ Gradient หรืออีกวิธีการหนึ่งให้เราพิมพ์คำสั่ง จี ดี ที่ Command Line นะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ เราก็มีสีให้เราเลือกนะครับ ตามรูปแบบต่างๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเลือกใช้แบบ Linear นะครับ จี อาร์ Linear สีแรกเราจะใช้เป็นสีโทนส้มนะครับ แล้วก็สีที่สอง ที่สองเราจะใช้เป็นสีออกฟ้าหน่อยนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเลือกที่แรก กล่องแรกเป็นแบบนี้นะครับ กล่องแรกเราใช้สีแบบนี้แล้วก็ tint tint ก็คือมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ angle angle เป็นศูนย์นะครับ รูปที่สองที่เหมือนเดิม ยังใช้สีเดิมนะครับ จี อาร์ Linear แต่รูปที่สองเราจะปรับ tint ให้เป็นร้อย tint ก็คือให้เป็นร้อยก็จะได้สีแบบนี้นะครับ ก็คือสีที่สองก็จะไม่ถูกแสดงนะครับ ก็คือสีน้ำเงินก็จะหายไป จี ดี อีกทีหนึ่งที่รูปสามรูปที่สามตัวนี้ tint เป็นศูนย์เราปรับ tint เป็นเงิน angle เป็นเก้าสิบนะครับ ตัวนี้เราปรับปรับที่มุมนะครับ ตัวค่า tint เราเราไม่ได้ปรับเก้าสิบสีสีก็จะไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างแบบนี้ ถัดไปรูปที่สี่ที่รูปที่สี่ก็จะเป็น angle เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบก็ tint tint เป็นหนึ่งร้อยเราก็จะได้รูปแบบนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้คำสั่ง Gradient ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ